ค่ะสวัสดี เอฟ ซี ทุกๆท่านค่ะพี่น้องค่ะคลิปนี้ทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ช่องยายวันพาส่องเลขเป็นช่องแบ่งปันตัวเลขแบ่งปันแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลด้วยค่ะพี่น้องค่ะ งวดที่แล้วก็ ขอแสดงความเสียใจ กับ เอฟ ซี ทุกๆท่านด้วยค่ะเด้อเพราะว่าเลขบ่เข้าจากสูตรเลย เลขหลุดบดถูกสูตรเลยต้องขอโทษขออภัยค่ะพี่น้องค่ะ ขอโทษไว้ณที่นี้ แล้วก็ยายวันก็บ่ได้ลงคลิปมาหลายมื้อ ไปคิดค้นสูตรใหม่ๆมา ต้อนรับเพื่อนๆ เอฟ ซี ค่ะพี่น้องค่ะสูตรใดมันบ่เข้าก็ทิ้งไป เขาก็บ่เข้าพร้อมกันเบิดสู่อันอรรถเสียอกเสียใจอย่างแฮงค่ะพี่น้องค่ะ มา ลุยกันต่องวดใหม่เนาะค่ะพี่น้องค่ะงวดประจำวันที่สิบหก เดือนสามปีหกแปดค่ะพี่น้องค่ะ จับสองตัวบนเอามาฝากหกหางหกตัวก่อนเด้อค่ะพี่น้องเด้อ เลขหกหางหกตัวนะคะ นี่ค่ะ เลขวิ่งงวดนี้ได้ สองกับสี่ที่เฮ็ดมาเด้อค่ะพี่น้องค่ะเลขวิ่งงวดที่แล้วได้เก้าตัวเดียวเขาเก้า สี่ งวดนี้ได้สองกับสี่แต่ว่าเลขจับบนนี่คือบอ ชนกับเลขวิ่ง บ่ชนกับเลขวิ่งเลยค่ะพี่น้องค่ะ เลขสองตัวบนที่ได้มานี้ ได้หกหางหกตัวมาฝากก่อนเนาะค่ะพี่น้องค่ะโอ้ยวันกับมันกระเหลี่ยมมองบ่เห็น ในคลิปอาจจะเห็นอยู่เนาะค่ะพี่น้องเนาะ ได้หกแปด ได้แปดหกแปดเจ็ดเก้าหกเก้าเจ็ดศูนย์หกแล้วก็ศูนย์เจ็ดเด้อค่ะพี่น้องค่ะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ งวดที่แล้วนี่ ฟันไป หาสามศูนย์ดันไปออกสามตัวหนาค่ะพี่น้องค่ะ เด็กก็เลยบอกเขาบ่มาสามเก่านี่ก็มา หนึ่งสามเก่านี่ก็ จับได้หลายสูตรอยู่กับมาตัวสามตัวหนาเบิด งวดนี้ก็ลุยกันต่อตามกันต่องวดใหม่เนาะค่ะพี่น้องค่ะ งวดประจำวันที่หนึ่งเดือนสิบโอวันที่สิบหกเดือนสามเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ขอให้พี่น้องพิจารณาซอยกันนะคะพี่น้องค่ะเลขมันสิมาสิเดินต่อหรือบ่เดินต่อ คลิปนี้เป็นของสองตัวบนก่อนเด้อค่ะพี่น้องค่ะ งวดที่แล้วก็ไอ เฮ็ดคำนวณย้อนหลังไปมันเข่าเก่าซีตรงๆเลย เสียงรถไฟแล่นกายค่ะพี่น้องค่ะ ทำย้อนหลังไปมันเข่าหางวดซ้อนแล้วเด้อค่ะพี่น้องค่ะแต่ว่างวดนี้ก็บ่ฮู้ว่าสิหลุดเพราะว่ามันเป็น งวดแรกที่วางให้ เป็นงวดแรกของการคิดคำนวณนะคะพี่น้องค่ะ คำนวณให้เป็นครั้งแรกวางเป็น งวดแรกเด้อค่ะพี่น้องค่ะสิบ ไปต่อบอหรือสิพ่อสำนีสำหรับสูตรนี้เนาะค่ะพี่น้องค่ะ คลิปก็บ่มีหยังหลายค่ะพี่น้องค่ะขอ พิจารณาซอยกันเบิ่งซอยกันนะคะว่าเลขมันสิเข้าสิอันนี้บ่ อันนี้เป็นบักทั่วหน่อยเด้อค่ะพี่น้องค่ะ บักทั่วบักแตงก็กำลังเป็นหน่วย ทอ นี่โปนี่ก้อยนี่ค่ะพี่น้องค่ะบักทั่วกำลังเป็นซ้ำขี้ไก่เดือน ฝากคลิปนี้ไว้ให้เพื่อนเพื่อน ซอยพิจารณาซอยกันเด้อค่ะพี่น้องค่ะ เบิ่งก่อนสิจบคลิปค่ะพี่น้องเอ้ย แปดหกแปดเจ็ดเก้าหกเก้าเจ็ดศูนย์หกแล้วก็ศูนย์เจ็ดเด้อค่ะ โชคดีร่ำรวยถูกหวยรางวัลที่หนึ่งนะจ๊ะ